ลูกหมากแหลกนะคะ ลูกหมากแหลกของ Mazda นะคะ ตัวนี้เป็น MAZDA 323 นะคะ ก็หลักๆสำคัญแล้วก็ต้องแกะดูนะคะ แกะเทียบ แกะตัวอย่างจากรถของเรานะคะ ออกมาเทียบรถรุ่นเก่านี้บางทีบางรุ่นเขาใช้ด้วยกันนะคะ ถ้าขนาดเท่ากันก็โอเคใช้ด้วยกันได้ ตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่นะคะ แต่เป็นงานเก่าเก็บของร้าน ตัวนี้จะเป็นของตราปูนะคะ สินค้าเกรด A เขาก็จะคล้ายๆเหมือนกันกับ Mazda Astina นะคะ เดี๋ยวเรามาดู วัดเพื่อเปรียบเทียบกันนะคะ Mazda Astina เราถ่ายไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ตามดูได้เลยนะคะ ตัวนี้แกนนะคะ ตรงนี้จะเป็นน็อตนะคะ แกนตรงลูกหมากนะคะ จะเป็นเกลียวนอกนะคะ เรามาวัดกันดู อยู่ที่ 16 มิลนะคะ จะเป็นเกลียวละเอียด โอเค มองเห็นเกลียวชัดเจนเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราวัดให้ 30 มิลนะคะ 30 มิล โอเค จับเวเนียได้ 30 มิลเท่ากันนะคะ แล้วก็ ตรงหัวลูกหมากอยู่ที่ จับเวเนียประมาณนี้นะคะ จะได้เหมือนกัน อยู่ที่ 39 มิลนะคะ โอเค 39 มิล จับประมาณนี้ก็ 39 มิลนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะจะเป็นแกน ของแรกนะคะ จะอยู่ที่เกลียวตัวนี้จะอยู่ที่ 12 มิลนะคะ ความยาวตลอด ใช้ตลับเมตรวัดนะคะ ถ้าเราทางร้านเรานะคะ วัดด้วยตลับเมตรแล้วก็ใช้ตลับเมตรนะคะ ค่าจะได้ไม่เปลี่ยนค่ะ 34 มิลค่ะตัวนี้ 34 เซนติเมตรนะคะ เมื่อกี้พูดผิดนะคะ ตัวนี้ 34 เซนติเมตรค่ะ